สวัสดีจากอเมริกานะคะวันนี้พี่โนอาเราก็ไปโรงเรียนวันแรกกันนะคะ เก๋ก็ตื่นเช้ามานะคะ จัดเสบียงนะคะเนี่ยนะคะ ให้พี่โนอาไปกินโรงเรียนน่ะนะคะเนี่ยนะคะ มีข้าวผัดในกระป๋องสีส้มด้วยนะคะ สามารถเก็บความร้อนได้นานนะคะ กระป๋องนั้นน่ะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เนี่ยนะคะ เก๋ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าพี่โนอาจะกินหมดหรือเปล่านะคะเนี่ยคะเผื่อๆเอาไว้ก่อนนะคะเนี่ยนะคะ ที่โรงเรียนก็มีบริการอาหารกลางวันนะคะ แต่พี่โนอาเรานะคะ เลือกกินเยอะเลยนะคะเนี่ยนะคะ เราก็จัดกันไปนะคะ วันแรกนะคะเขาก็ให้ผู้ปกครองนะคะ เข้าไปส่งได้ในในห้องเรียนนะคะเนี่ยนะคะ เรานะคะส่งเสร็จนะคะ ก็ออกมาช้อปปิ้งกันนะคะเนี่ยนะคะพ่อบ้านกับเกดนะคะ ก็มาหาของกินนะคะ พวกชีสนะคะ ว่าจะไปทำ charcuterie board นะคะเนี่ยนะคะไวน์ก็มีนะคะเนี่ยนะคะเป็นไวน์ท้องถิ่นนะคะ ราคาก็ไม่เบาเลยนะคะเนี่ยนะคะสิบกว่าเหรียญนะคะสิบสี่เหรียญสิบห้าเหรียญนะคะอือเนี่ยนะคะ หวานปากเลยนะคะ จัดสักขวดดีไหมคะเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มารับพี่โนอานะคะ กลับบ้านนะคะเนี่ยนะคะ เป็นเวลาช่วงประมาณบ่ายสามนะคะ ผู้ปกครองก็จะมารับต่อแถวคิวกันเลยนะคะเนี่ยค่ะโรงเรียนนะคะครูนะคะก็จะมาส่งเด็กนักเรียนนะคะ ถึงที่รถนะคะ เป็นรายบุคคลนะคะ เขาจะออกมาเรียกชื่อนะคะไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสอง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ